ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับอยู่กับช่อง Chinvigo เนาะวันนี้จะแบบที่มีชื่อว่า Obby Bucket แบบอะไรวะก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นแบบที่ถ้าเกิดเราตกลงไปแล้วเนี่ยเราจะต้องตาย แล้วเราไม่มีทางที่จะนี่ใหม่นะคือเรา น่าจะแค่แบบออกเกมแล้วเข้าใหม่ก็คือออกจากแบบแล้วเข้าใหม่เลยง่ายๆ ถ้าออกจากแมปอะมันก็ง่ายแหละแต่แบบต้องมาเสียเวลามาเล่นใหม่อะเนาะมันก็กินเวลาเราไป นานอะ นี่เราก็จะเล่นไปแบบชิวๆเลยเนาะ ช่วงแรกๆชิวๆหน่อยแต่ช่วงหลังๆมันก็จะเริ่มแบบ อันนี้ละเห็นแล้วก็จะตามเพื่อนไปเลยตามเพื่อนไป เพื่อนก็ช่วยเราได้ แน่นอน อันนี้ก็ห้ามโดนใช่ไหมโอเค รู้สึกว่าแบบตอนนี้ก็มีคนเล่นยังไม่ถึง300นะแต่ว่า ถ้าเกิดมันแบบมันอะไรยังไงมันก็อาจจะแบบ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ใช่ ทุกแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาคือแบบช่วงแรกคนเล่นน้อยๆแบบช่วงที่เราเล่นกับช่วงที่กำลังเล่นอยู่คือคนเล่นไม่ถึง300คน คนเล่นน้อยมาก อันนี้ก็ โอเคอันนี้ง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้ยากมาก แค่ห้ามโดนเฉยๆอันนี้ก็ ไม่ยากนะเอาจริงๆมันก็ไม่ยากแหละ ก็ผ่านสบายอยู่นะแต่ตอนนี้เพื่อนเขานำเราไปแล้วอะ ประเด็นคือกลัวจะตามไม่ทันไงแต่ตอนนี้ก็คิดว่าจะทันอยู่แหละทันอยู่นะคิดว่าทันอยู่จริงๆตอนเนี้ย โอเคโอ้โห ไม่ชอบเลยด่าแบบเนี้ยอุ้ยโอเค ด่าแบบพวกไงแบบด่าพวกแบบวิ่งเร็วๆเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเลยอะไรแบบที่มันแบบวิ่งเร็วๆอ่ะบอกพอดีมันก็เร็วเกินอย่างนั้นอ่ะ อ๋อไปตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็โอเคให้เพื่อนเรานำนี่แหละจริงๆก็เพื่อนก็ไม่ชนะเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆโอ้โห อันนี้เป็นสีแดงนะครับคุณผู้ชมสีแดงสีแดง เร็วๆตามฉันมาตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไปทางที่ปลอดภัยแน่นอนแค่กระโดดตามฉันมาเนี่ย แล้วเธอก็จะไม่ตายแล้ว โอเคโอเค จะลองดูก็ได้ ตึ๊บ ตึ๊บ กระโดดแบบสบายๆครับ อ้าว นิ่งเลยเหรอ <laughs> นิ่งเลยเหรอ นี่จะบอกว่าต้องมีอะไรสักอย่างเหรอ อ๋อ เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะไปว่าเขาจะผ่านไปได้ยังไง ก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆ แบบมีหลากสีมาก มีสีม่วง สีแดง สีเหลือง สีเขียว มี เอาง่ายคือมันมีหลายสีมากเลยตอนเนี้ย แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองเจอไปแล้วกี่สีอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ไม่แน่ใจไง โอเค ตอนนี้ก็กระโดดตามเพื่อนไปนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ มาเกิน ครึ่งทางแล้วมั้ง อันนี้ก็ จะได้ไปเรื่อยแล้วกันเนาะ โอ้โห มัน เอ้ย เมื่อกี้เหมือนมีให้เราอะขึ้นไปได้ด้วยนะ แสดงว่ามันต้อง เป็นทางออกใช่ปะล่ะ ก็คือด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย ด่านเนี้ย ใช่ไหม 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 ถ้าเป็นด่านสุดท้ายจริง คือแบบคลิปนี้จะโคตรสั้นเลยนะ จะแบบสั้นจริงๆ คือแบบสั้นไม่หยุด โอเคมา อ๋อ จะมีต่ออีก มีต่ออีก รู้สึกว่าเหมือนแบบ มันจะยากขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย อะไรอะ โอเคครับ ถ้าคนที่มีความชำนาญเรื่อง obby ก็น่าจะผ่านไปได้ทุกด่าน แต่คนเรามันก็พลาดได้เสมอเนาะ คือ ต่อให้เราเล่น obby เก่งใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดเราพลาดหนึ่งครั้งเราก็ต้องออกใหม่ ออกเกมมาเข้าใหม่ ก็ทำให้คนเขาหัวร้อนหนักกว่าเดิม อะไรเนี่ย ใครเนี่ย <laughs> เขาแต่งเป็นตัวมะพร้าวเหรอ มะพร้าวแบบโคอาล่าอย่างเงี้ยเหรอ โอเคมาเดี๋ยวเราจะกระโดดไปเรื่อยๆเนาะ รู้สึกว่าจะมีคนจอยเข้ามาไหม โอเคไม่มี สามารถดูด่านเอ้ย เราก็เหลือได้25นี่หว่า แต่เหมือนจะมีผู้นำอยู่ไม่กี่คนก็คือเราแล้วก็เพื่อนอีก2คนที่อยู่ข้างหน้าเรา ก็ไม่ห่างกันเยอะมากอะนะ เอาว่าถ้าเกิดเราตายก็คือจบคลิปแม่งเลย อะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆ แต่ก็ จะไปให้ไกลนี่มากที่สุดอะเนาะ ดูซิว่าจะไปไกลถึงขนาดไหน นี่ก็ถึง20กว่าด่านก็ถือว่า แบบไม่น้ำจิ้มมะนาวจริงๆ อะไรเนี่ย โอเค ดีนะที่โดนแล้วไม่ตาย ถ้าโดนแล้วตายนี่ โอ้โห แบบนี้ถือว่าโคตรแย่นะ ถ้าเกิดแบบโดนแล้วตายอย่างเงี้ย โอเค ยังรอดอยู่ โอเค ไปครับ ทำไมต้องเป็นด่านแบบนี้ด้วยเนี่ย รู้สึกว่ามันต้องเร็วแน่นอน มันต้องเร็วแน่นอน เนี่ย เห็นปะ คุณผู้ชม ผมไม่ค่อยชอบด่านอะไรแบบนี้เท่าไหร่เลยนะ อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบตาย เราก็ยังตามเพื่อนเขาอยู่นะตอนนี้ เราก็ยังตามเขาไม่ทัน นี่คือห้ามโดนใช่ไหม โอเค ห้ามโดนแหละ ถ้าโดนไปก็นั่นแหละ สิ่งที่เราพยายามมาทั้งหมดก็สูญเปล่า ตึ๊บ โอเค มาสีแดงใช่ไหม ดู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 โอ้ my godness โอเคเราจะ กระโดดไปครับกระโดดกระโดดจริงๆก็กระโดดปกติอะนะ เออ อันนี้เป็นอะไรอ๋อเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะเหรอ โอเคเข้าใจละฮะ จะไปทางไหนอะ ทางนี้ไม่น่าจะทางนี้ไม่น่าจะปลอดภัยทางนี้เหรอ ทางนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคก็คือแบบห้ามโดนตรงเนี้ยอะไรวะ Obby but I get banned it fail it fail it fail ไม่ใช่ it fail it fail อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ you were kicked from the experience track กับเบนก็คือคุณอะถูกเตะออกจาก experience ก็คือคุณถูกเตะออกจากแมปนั่นเอง แย่มากๆวงเล็บไว้นะว่า error code 267 นั่นเอง ก็สำหรับคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ